สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแข่งขันหนึ่งคู่ในค่ำคืนพฤหัสบดีแบบนี้แล้วถือว่าเป็นเกมคู่ใหญ่ด้วยนะครับสเปอร์เล่นในบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันพฤหัสเอาจริงๆก็ยังมีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น บุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับซังเปาลีเจอกับโบคุมแล้วก็มีฟุตบอลถ้วยอิตาลีด้วยนะครับนาโปลีกับสเปเซียฟุตบอลถ้วยของสเปนนะครับแล้วก็พวกลีกรองรองนะครับอย่างลีกฮอลแลนด์นะครับซูเปอร์ลีกของสวิตนะฮะมีฟุตบอลเบลเยียมด้วยนะครับแล้วก็ฟุตบอลกรีซฟุตบอลโปรตุเกสโรมาเนียแล้วก็รวมไปถึงเกมเม็กซิโกพรีเมียร์ดิวิชั่นมีทำการแข่งขันนะครับฟุตบอลอาจจะไม่เยอะแต่เอาจริงๆก็ยังพอมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันอยู่นะครับอ่ะทีนี้กลับมาว่ากันที่เกมคู่นี้แล้วกันนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่คู่ใหญ่ด้วยนะครับสเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลนะครับเรทอัตราต่อรองเปิดออกมาปรากฏว่าเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลที่ยังดูดีกว่ายังดูเหนือกว่านะครับเขาให้มีเรทลิเวอร์พูลต่อปอนะครับก็คือต่อเสมอควบครึ่งนะฮะแล้วก็มีลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกแล้วก็ราคาเสมอนะครับมีสามเรทราคาด้วยกันตรงนี้นะครับทีนี้มาดูมาดูเรทแรกกันก่อนนะครับเรทที่ลิเวอร์พูลบุกมาต่อเสมอควบครึ่งนะครับหรือว่าต่อปอเนี่ยนะครับอัตราจ่ายเนี่ยถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด แต่ถ้าเชียร์สเปอร์จะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก เอาจริงๆ เรทการจ่าย ไม่ได้หนีกันเลยนะฮะค่อนข้างจะใกล้กันมากนะค่อนข้างจะใกล้กันมากสมมุติถ้าเราเชียร์ลิเวอร์พูลหนึ่งร้อยบาทก็จะได้เก้าสิบแปดบาทถ้าเชียร์สเปอร์หนึ่งร้อยบาทก็จะได้เก้าสิบหกบาทถือว่า ค่อนข้างสูสีสำหรับเรทนี้ส่วนทีนี้ครับมาดูเรทครึ่งลูกนะครับเรทครึ่งลูกเนี่ยก็สำหรับใครที่จะเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับก็อัตราจ่ายจ่ายเต็มเลยนะครับนี่ครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตัวแดงนะครับถ้าเชียร์หนึ่งร้อยบาทคุณจะได้หนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเสียจะเสียแค่เจ็ดสิบแปดบาทเรทเนี้ยน่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันนะครับถือว่ามีความน่าสนใจอยู่นะครับแต่ถ้าเชียร์สเปอร์นะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับถ้าเรทเนี้ยสเปอร์ขอแค่เสมอก็ได้แล้วนะครับได้เจ็ดสิบสองบาทนะถ้าสมมติว่าเชียร์หนึ่งร้อยบาทนะครับเราขยับมาดูเรทราคาเสมอนะครับราคาเสมอเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยนะครับอัตราจ่ายสเปอร์ได้เต็มนะครับนี่ครับอัตราจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ตัวแดงนะครับถ้าเชียร์หนึ่งร้อยจะได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าเสียจะเสียแค่เจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้คือเรทตัวนี้นะครับแต่ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะฮะก็อาจจะจ่ายไม่ไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้แค่หกสิบห้าบาทนะครับอ่ะนี่ก็คือสามเรทนะครับที่เปิดออกมารวมไปถึงอัตราจ่ายด้วยนะครับทีนี้มาดูเรื่องของการยิงหน่อยแล้วกันนะครับสกอร์สูงสกอร์ต่ำยิงมากยิงน้อยเป็นยังไงบ้าง คู่นี้นะครับก็ถือว่าเปิดออกมาเนี่ยอย่างน้อยๆยิงรวมกันจะต้องมีสามประตูนะครับก็คือมีสองลูกครึ่งอ่านี่ครับเรทแรกนะครับสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามอ่าสองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะฮะอ่ะก็อยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนแต่ว่าทั้งสามเรทราคาเนี่ยถ้าจะเฮเต็มๆมันก็ต้องยิงอย่างน้อยๆสามประตูนะฮะแต่ถ้าเรทสองลูกครึ่งควบสามก็ต้องยิงทะลุสามเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะเพราะว่าสองทีมเนี้ยเจอกันหลังๆก็ ผมว่ายิงไม่ค่อยเยอะนะอ่ายิงไม่ค่อยเยอะก็ต้องระวังด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเรทการจ่ายนะครับอัตราจ่ายก็ตามนี้เลยนะครับจริงๆเพื่อนๆสามารถเช็คได้นะอย่างถ้าเราดูตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจก็ลองกดสักทีนึงนะครับสมมุติตรงนี้ก็คือเชียร์ยิงสูงเรท สองจุดห้า นะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด เนี่ยนะครับมันก็จะมาขึ้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะเช็คได้สมมุติเราเชียร์หนึ่งร้อยบาทมันก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนี่คือรวมทุนนะครับก็จริงๆก็คือจะได้กำไรแปดสิบแปดบาทนะครับอ่ะเข้าใจแบบนี้เนาะนะเพื่อนๆก็สามารถเช็คได้ทุกเรทราคาเลยนะครับอ่าส่วนนี้โอ้โห คืออันนี้เป็นเป็นเชียร์ทีมชนะนะครับอย่างข้างบนเนี่ยก็คือเป็นสเปอร์ชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า อันที่สองเป็นลิเวอร์พูลชนะครับจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองหก แล้วก็ อันที่สามเป็นมุมเสมอนะครับจ่ายอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า จะเห็นว่าการเชียร์ทีมชนะเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังดูเหนือกว่านะเพราะว่าจ่ายอยู่แค่ สองจุดสองหก เองนะครับก็ถือว่าเขาคงมองว่ามีภาษีดีกว่าสเปอร์นะครับอ่าส่วนตรงนี้มาดูเกมครึ่งแรกก่อนนะครับว่าเรทเปิดออกมายังไงบ้างนะครับสี่สิบห้านาทีแรกมีสองเรทก็คืออ่าเสมอควบครึ่งนะครับเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะจ่ายเต็มด้วยนะครับนี่ครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ตัวแดงนะครับแทงร้อยได้ร้อยนะครับแต่ว่าเสียแค่เจ็ดสิบเก้าบาท นะฮะส่วนตรงนี้นะครับมุมเสมอนะครับราคาเสมอนะครับก็เป็นสเปอร์นะที่จ่ายดีกว่านะครับก็คือจ่ายที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตัวแดงนะครับ ก็เชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยนะแต่ว่าเสียเสียเจ็ดสิบแปดบาทนะครับประมาณนี้นะฮะก็เข้าใจตามนี้ส่วนสูงต่ำครึ่งแรก เห็นไหมครับว่ามี เรทที่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือหนึ่งลูกแล้วก็ ลูกควบลูกครึ่งด้วยนะครับลูกควบลูกครึ่งด้วยก็คืออาจจะต้องบังคับแบบลุ้น ยิงรวมกันสองประตูถ้าใครจะเล่นยิงมากยิงน้อยในครึ่งแรกนะครับ อ่าหมายถึงว่าถ้ายิงลุ้นยิงเยอะนะก็ต้องมีสองประตูขึ้นไปแต่ถ้าหนึ่งประตูนี่ก็เป็นสายยิงน้อยนะครับอ่านี่ก็คือ ภาพรวมของเรทอัตราการต่อรองแล้วก็เรทการจ่ายสำหรับสเปอร์กับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะก่อนที่ผมจะเลือกฟันธงผมมาดูสถิติตรงนี้ก่อน เปิดให้ดูก่อนนะครับว่าเรทสถิติตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับปรากฏว่าฟอร์มเอาฟอร์มก่อนในช่วงหลังสวนทางชัดเจนนะเพราะว่าสเปอร์ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับในเกมลีกเนี่ยก็อาจจะมีก่อนหน้านี้ที่เล่นในบ้านหลุดเสมอฟูลแลมถูกไหมแต่ว่าถ้าห้าเกมหลังเนี่ยชนะถึงสี่แล้วก็เสมอแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็สองเกมหลังสุดชนะรวดเลยทั้งบุกชนะเชฟฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็ล่าสุดนะครับชนะวีคอมในเกม เอฟ เอ คัพ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหย่ำแย่มากนะครับห้าเกมหลังเนี่ยชนะแค่เกมเดียวก็คือชนะแอสตันวิลล่าใน เอฟ เอ คัพ แต่ว่าก็มาแพ้แมนยูในเกมล่าสุดนะครับสอง เอฟ เอ คัพก็ตกรอบไปแล้วนะฮะส่วนในเกมลีกเนี่ย นัดล่าสุดเล่นในบ้านแท้ๆนะครับแพ้กับเบิร์นลี่ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับโหฟอร์ม จริงๆฟอร์มเนี่ยจะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่นะคือจริงๆก็ยังเหนือกว่าคู่แข่งแทบจะทุกทีมนั่นแหละเพียงแต่ว่ายิงไม่ได้นะครับปัญหาปืนฝืดมากๆนะฮะแล้วก็เกมรับพอโดนบทโดนขยี้บ้างโดนโต้กลับบ้างก็ก็เสียง่ายด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังทำแต้มในเกมลีกหลุดไปเยอะแล้วก็ตกรอบ เอฟ เอ คัพไปแล้วด้วยนะครับ อ่าทีนี้มาดูสถิติพบกันตรงนี้น่าสนใจผมมองว่าโดยสถิติการเจอกันมันน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังดูเหนือกว่าสเปอร์นะฮะ คือ เจอกันมาเนี่ยนับนับย้อนกลับเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเกมหลังสุดคุณดูครับว่าเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะหมดเลยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็ลงเอยด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะเนี่ยฮะ สองหนึ่ง สองหนึ่ง มี สองศูนย์ ในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกนะปี สองพันสิบเก้า ถ้าจำกันได้ที่ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ แล้วก็มี สองหนึ่ง นะฮะในเกมพรีเมียร์ลีกสามเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลชนะหมดเลยนะไม่ว่าจะเล่นเกมเหย้าหรือเกมเยือนนะครับก็ ชนะหมดเลยนะครับแล้วจริงๆถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยสามเกมเยือนของ ลิเวอร์พูลที่ไปเยือนสเปอร์เนี่ยย้อนกลับไปครับสามเกมล่าสุดในการออกไปเยือนครับหนึ่ง สอง สามชนะหมดเลยครับลิเวอร์พูลออกจากรังของสเปอร์ด้วยสามคะแนนทั้งสามครั้งที่ไปเยือนสามครั้งหลังสุดนะครับส่วนตรงนี้เป็นสถานการณ์บนตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลสามสิบสี่แต้มจากสิบเก้านัดสเปอร์สามสิบสามแต้มจากสิบแปดนัดเดิมพันสูงเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลถ้ายังอยากอยู่ในวงโคจรลุ้นแชมป์เกมนี้ต้องบังคับชนะแล้วต้องชนะแล้วนะครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ส่วนสเปอร์ก็เช่นเดียวกันถ้าอยากจะมองถึงการลุ้นแชมป์เกมนี้ก็ต้องชนะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับผมมาเทียบเรื่องของอัตราการต่อรองแล้วก็อัตราการจ่ายอะไรหลายๆอย่างนะครับมองดูแล้วเนี่ยนะครับ เขาให้ลิเวอร์พูลยังดูดีกว่านะครับยังมีเปอร์เซ็นต์ดีกว่าซึ่งถ้าเทียบขุมกำลังในตอนนี้นะครับเอาจริงพวกบรรดาตัวหลักๆในแนวรุกของลิเวอร์พูลก็ยังอยู่เกมรับอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่เกมนี้ก็ต้องลุ้นว่ามาติปจะลงได้ไหมนะถ้าลงได้เกมรับก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับจากเรทที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับก็มี ลุ้นนะครับชนะ นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นบังคับชนะนะครับต่อครึ่งลูกนะฮะอันนี้ก็ลุ้นเสมออาจจะเสียมุมนึงเสียครึ่งนึงนะฮะแต่ถ้าชนะก็มีโอกาสจะได้เต็มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากเรทที่เปิดออกมาแบบนี้ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะ มีจุดเปลี่ยนในเกมนี้แล้วก็บุกไปเก็บชัยชนะเหนือสเปอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบค่ำคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้ให้เลือกเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลครับ อย่าลืมครับลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีครับ